สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจข้อมูลที่เราสนใจกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจภาพรวมของบริษัทชั้นนำต่างๆ ที่อยู่ในดัชนี Nasdaq 100 ด้วยกันครับ
ค่ะ เป็นดัชนีที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากบทความสรุปหุ้น Nasdaq 100 ของ Finnomena นะครับ เขาให้ภาพกว้างๆดีว่าแต่ละบริษัทเนี่ยทำธุรกิจอะไรกันบ้าง เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมองให้เห็นภาพรวมธุรกิจจริง ๆ ของบริษัทเหล่านี้ให้ชัดขึ้น อยากรู้ว่ามันหลากหลายแค่ไหนทำไมถึงเข้ามาอยู่ในดัชนีนี้ได้ ที่ขึ้นชื่อเรื่องนวัตกรรมเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีเพียวๆอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จริง ๆ แล้วดัชนี Nasdaq 100 เนี่ยสะท้อนภาพเศรษฐกิจยุคใหม่ที่กว้างกว่าแค่บริษัทเทคที่เราคุ้นเคยกันนะคะ มันรวมเอาบริษัทที่เป็นผู้นำในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลย แต่ว่าเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมเข้ามาไว้ด้วยกันค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากกลุ่มที่น่าจะชัดเจนที่สุดก่อนเลย ที่หลายคนนึกถึงเป็นอันดับแรก ๆ กลุ่มเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ หรือพวก Big Tech
ค่ะ กลุ่มนี้คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ กลุ่มนี้ก็แน่นอนนำมาโดย Apple หรือ AAPL ที่เรารู้จักกันดีจาก iPhone Mac แล้วก็พวกระบบนิเวศซอฟต์แวร์บริการต่างๆ ของเขา
อืม ค่ะ
แล้วก็มี Alphabet GOOGL หรือ GOOG บริษัทแม่ของ Google นั่นเอง ทั้ง Search YouTube Android โฆษณา แล้วก็บริการคลาวด์
ค่ะ Google นี่ใช้กันทุกวันเลย
แน่นอนครับ แล้วก็ Microsoft หรือ MSFT ที่มีทั้ง Windows Office มี Azure Cloud และช่วงหลังนี้ก็รุกหนักเรื่อง AI มาก ๆ
ใช่ค่ะ AI นี่มาแรงจริง
ตามมาด้วย Meta Platforms หรือ META เจ้าของโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram WhatsApp
ๆ ค่ะ
และสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือ Amazon หรือ AMZN ที่เป็นทั้งแพลตฟอร์ม e-commerce รายใหญ่ แล้วก็เป็นผู้นำด้านคลาวด์อย่าง AWS ด้วย
ค่ะ จุดที่น่าสนใจของกลุ่ม Big Tech นี้เลยนะคะ ก็คือแต่ละบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจแค่อย่างเดียวแล้ว
ครับ
แต่ว่าขยายอาณาจักรออกไปกว้างขวางมาก อย่าง Amazon ที่ถึงแม้จะเริ่มจาก e-commerce
ครับ ที่เราซื้อของออนไลน์กันบ่อย
ใช่ค่ะ แต่ว่ารายได้แล้วก็กำไรส่วนสำคัญมาก ๆ เลยเนี่ยกลับมาจาก AWS หรือ Amazon Web Services ซึ่งเป็นบริการคลาวด์ที่ขับเคลื่อนอินเทอร์เน็ตเบื้องหลังเยอะมากเลยค่ะ
ๆ อ๋อ ครับครับ
หรืออย่าง Alphabet ก็เหมือนกันค่ะ มีธุรกิจหลากหลายนอกเหนือจากโฆษณา เช่น Cloud Hardware แล้วก็มีโครงการวิจัยอื่น ๆ อีก ที่เราอาจจะเคยเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมหุ้นเขามี 2 ticker มี GOOGL กับ GOOG
ใช่ครับ สงสัยอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อันนั้นก็เพราะเขามีหุ้น Class A ที่มีสิทธิ์ออกเสียง กับ Class C ที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะ มันก็จะสะท้อนโครงสร้างการควบคุมบริษัทของผู้ก่อตั้งเขา
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ จะเห็นว่าบริษัทเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวันเราแทบทุกด้านจริง ๆ ค่ะ
ครับ พอเห็นภาพยักษ์ใหญ่ที่ให้บริการเราโดยตรงแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนสร้างสมองหรือว่าชิ้นส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นี่เองสินะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าน่าสนใจจริง ๆ ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่มีผู้เล่นเยอะ แล้วก็ซับซ้อนมากด้วย
ใช่เลยค่ะ กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นี่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของโลกดิจิทัลเลยค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีชิปเหล่านี้อุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ตั้งแต่สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ ไปจนถึงรถยนต์ หรือแม้แต่ระบบ AI เนี่ยก็ทำงานไม่ได้เลย มันเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อน แล้วก็มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงมากๆค่ะ
ครับ แล้วในระบบนิเวศนี้มีผู้เล่นประเภทไหนบ้างครับ พอจะจัดกลุ่มให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าเราจะลองเชื่อมโยงภาพรวมให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อาจจะแบ่งได้เป็นกลุ่มย่อยๆ ตามบทบาทของเขาค่ะ เริ่มจากผู้ออกแบบสถาปัตยกรรมก่อนเลย อย่าง ARM Holdings หรือ ARM
ARM ที่อยู่ในมือถือส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาออกแบบพื้นฐานของชิปที่ใช้ในมือถือส่วนใหญ่ของโลกเลย แล้วก็จะมีบริษัทที่ออกแบบชิปเฉพาะทางค่ะ เช่น NVIDIA หรือ NVDA ที่เป็นผู้นำด้านชิปประมวลผลกราฟิกหรือ GPU ซึ่งตอนนี้สำคัญมากสำหรับ AI
ครับ NVIDIA นี่มาแรงมากช่วงนี้
ค่ะ แล้วก็มี AMD ที่ก็เป็นคู่แข่งสำคัญทั้งด้าน CPU แล้วก็ GPU เหมือนกัน หรือ Qualcomm QCOM ที่เป็นเจ้าตลาดชิปสำหรับสมาร์ทโฟน แล้วก็เทคโนโลยี 5G ค่ะ
นั่นคือกลุ่มออกแบบแล้วกลุ่มที่ผลิตจริงๆเหรอครับ มีใครบ้าง
กลุ่มที่ผลิตชิปโดยตรงนะคะ ก็เช่น Intel หรือ INTC ที่เป็นทั้งผู้ออกแบบแล้วก็ผลิตชิปคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเอง หรือ Micron Technology MU ที่จะเน้นผลิตชิปหน่วยความจำ พวก DRAM แล้วก็ NAND Flash ที่ใช้ในอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
รวมถึงมีผู้รับจ้างผลิตชิป หรือที่เรียกว่า Foundry อย่าง Global Foundries GFS ที่เขาจะรับผลิตชิปตามแบบที่บริษัทอื่นออกแบบมาเนี่ยค่ะ
อ๋อ รับจ้างผลิตให้
ใช่ค่ะ
แล้วพวกเครื่องจักรหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้สร้างชิปล่ะครับ อันนี้น่าจะสำคัญมาก ๆ เลย
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ กลุ่มนี้ก็คือผู้ผลิตเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการผลิตชิป ที่โดดเด่นที่สุดเลยนะคะ ก็คือ ASML Holding หรือ ASML จากเนเธอร์แลนด์
ครับ ได้ยินชื่อบ่อยมาก
ค่ะ บริษัทนี้แทบจะผูกขาดเทคโนโลยีเครื่องจักรลิโทกราฟีแบบ EUV ซึ่งจำเป็นมาก ๆสำหรับการผลิตชิปที่ล้ำสมัยมาก ๆ ค่ะ เปรียบเหมือนเครื่องแกะสลักลายวงจรที่ละเอียดสุด ๆ ไปเลย
โห สุดยอดเลยครับ
นอกจากนี้ก็ยังมี Applied Materials AMET แล้วก็ Lam Research LRCX ที่ทำเครื่องมืออื่น ๆ ในกระบวนการผลิต รวมถึง KLA Corporation KLAC ที่เชี่ยวชาญด้านเครื่องมือตรวจสอบ แล้วก็วัดผลคุณภาพชิปโดยเฉพาะ
ครับ
สุดท้ายก็คือกลุ่มบริษัทซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการออกแบบแล้วก็ทดสอบชิปค่ะ เช่น Cadence Design Systems CDNS แล้วก็ Synopsys SNPS ซึ่งพวกนี้เป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ของวิศวกรออกแบบชิปทั่วโลกเลยค่ะ
ครับผม โห พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมเรื่องชิปถึงเป็นประเด็นใหญ่ระดับโลก มันซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆจริง ๆ ขอบคุณที่ช่วยอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ทีนี้นอกจากฮาร์ดแวร์แล้ว ถ้ามาดูฝั่งซอฟต์แวร์และบริการคลาวด์อื่น ๆ บ้าง นอกจาก Big Tech แล้วครับ มีบริษัทไหนที่น่าสนใจใน Nasdaq 100 อีกบ้างครับ
มีเยอะเลยค่ะ กลุ่มซอฟต์แวร์แล้วก็บริการคลาวด์นี้ก็เป็นอีกกลุ่มที่เติบโตเร็วมากๆนะคะ มันสะท้อนการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลของภาคธุรกิจต่างๆ ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ อย่าง Adobe ADBE นี่สาย Creative น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วจาก Photoshop Illustrator อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
หรือ Intuit INTU เจ้าของซอฟต์แวร์บัญชี QuickBooks กับโปรแกรมช่วยยื่นภาษี TurboTax ในอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ Autodesk ผู้นำด้านซอฟต์แวร์ออกแบบ 2D 3D สำหรับสถาปนิกวิศวกร
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีกลุ่มที่เน้นเรื่องการทำงานร่วมกัน แล้วก็การบริหารจัดการในองค์กรนะคะ อย่างเช่น Atlassian เจ้าของ Jira สำหรับติดตามโปรเจกต์ แล้วก็ Confluence สำหรับจัดการองค์ความรู้
ครับ พวกนี้ใช้กันเยอะในบริษัท Tech
ใช่ค่ะ หรืออย่าง Workday WDAY ที่เป็นระบบ HR แล้วก็การเงินบนคลาวด์สำหรับองค์กรขนาดใหญ่
ในยุคที่ข้อมูลและความปลอดภัยสำคัญมาก ๆ แบบนี้ กลุ่ม Cyber Security หรือความปลอดภัยไซเบอร์ต้องมีบทบาทแน่ ๆ เลยครับ
แน่นอนค่ะ กลุ่มนี้แข่งขันกันสูงมากจริง ๆ มีบริษัทชั้นนำอย่าง CrowdStrike CRWD Fortinet FTNT Palo Alto Networks PANW แล้วก็ Zscaler ZS ซึ่งแต่ละเจ้าก็มีจุดเด่น มีโซลูชันด้านความปลอดภัยไซเบอร์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อป้องกันภัยคุกคามที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมี Datadog DDOG ที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับมอนิเตอร์แล้วก็วิเคราะห์ประสิทธิภาพของระบบคลาวด์ด้วยเฉพาะเลย ซึ่งอันนี้จำเป็นมากเมื่อองค์กรต่างๆ ย้ายไปใช้คลาวด์กันมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
อืม ครับ แล้วมีบริษัทไหนในกลุ่มนี้ที่ทำอะไรแตกต่างออกไปไหมครับ ดูเหมือนจะเน้น B2B กันส่วนใหญ่
มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือ MicroStrategy หรือ MSTR
อ๋อ บริษัทนี้ที่ซื้อบิตคอยน์เยอะ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ บริษัทนี้เดิมทีทำธุรกิจซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลหรือ Business Intelligence นะคะ แต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้
อืม
กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางเลย จากการเป็นหนึ่งในบริษัทมหาชน ที่ถือครองบิตคอยน์จำนวนมากที่สุดในโลก ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างแตกต่างจากบริษัทซอฟต์แวร์อื่น ๆ มากค่ะ
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมของกลุ่มซอฟต์แวร์แล้วก็คลาวด์นี้นะคะ จะเห็นเทรนด์ที่ชัดเจนเลยก็คือการเปลี่ยนไปใช้โมเดลการสมัครสมาชิก หรือ subscription
ครับ จ่ายรายเดือนรายปีกันไป
ใช่ค่ะ แล้วก็การบริการผ่านคลาวด์มากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ทำให้บริษัทมีรายได้ที่สม่ำเสมอ แล้วลูกค้าก็เข้าถึงเทคโนโลยีล่าสุดได้ง่ายขึ้นด้วย นอกจากนี้ยังเห็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดสร้างสรรค์ การเงิน การทำงานร่วมกัน หรือความปลอดภัย
เข้าใจเลยครับ มันสะท้อนว่าซอฟต์แวร์กำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในทุกๆ ส่วนของธุรกิจจริง ๆ ทีนี้ลองเปลี่ยนมาดูเรื่องใกล้ตัวอย่างการซื้อของ จ่ายเงิน หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ กันบ้างครับ ใน Nasdaq 100 มีใครอยู่ในกลุ่มนี้บ้างครับ
ค่ะ กลุ่ม e-commerce การชำระเงิน แล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ ก็มีความหลากหลาย แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ กลุ่มนี้สะท้อนพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนมาก
ครับ นำโดย PayPal PYPL ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยเรื่องการจ่ายเงินออนไลน์
ๆ ค่ะ
แล้วก็มีบริษัทที่น่าสนใจอย่าง Mercado Libre MELI อันนี้ผมเคยได้ยินมาว่าเป็นเหมือน Amazon บวกกับ PayPal ของละตินอเมริกาเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นทั้ง e-commerce แล้วก็ฟินเทคยักษ์ใหญ่ในภูมิภาคนั้นเลยค่ะ เติบโตเร็วมาก
ครับ แล้วก็มี PDD Holdings PDD บริษัทแม่ของ Pinduoduo แล้วก็เทมูจากจีนที่ช่วงหลังนี่บุกตลาดโลกหนักมาก
ใช่ค่ะ Temu เนี่ยเห็นโฆษณาบ่อยมากเลย
จริงครับ แล้วก็มี Shopify SHOP อันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้คนสร้างร้านค้าออนไลน์ของตัวเองได้ง่าย ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลังมากสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย หรือว่าธุรกิจ SME ที่อยากมีร้านค้าออนไลน์ของตัวเอง เหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานเบื้องหลังร้านค้าออนไลน์จำนวนมากเลยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ก็มีแพลตฟอร์มที่เจาะจงบริการมากขึ้น อย่าง Booking Holdings BKNG เจ้าของเว็บจองโรงแรมดัง ๆ อย่าง Agoda Booking.com
ค่ะ
หรือ Airbnb Airbnb แพลตฟอร์มจองที่พักแล้วก็กิจกรรมประสบการณ์ต่าง ๆ ที่ไม่เหมือนใคร
อืม ค่ะ
และ DoorDash DAH ผู้นำด้านบริการส่งอาหารในอเมริกา
ค่ะ ยังมีธุรกิจเฉพาะทางอื่น ๆ อีกนะคะในกลุ่มนี้ เช่น Copart CPRT
โคผานี่ทำอะไรหรอครับ ไม่ค่อยคุ้นชื่อ
เขาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่เลยค่ะสำหรับการประมูลยานพาหนะที่เสียหายหรือว่าใช้แล้ว
อ๋อ ประมูลรถ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี AppLovin ทำแพลตฟอร์มช่วยนักพัฒนาแอป โปรโมทแล้วก็สร้างรายได้จากแอปมือถือ และ The Trade Desk ซึ่งเป็นผู้นำในฝั่งเทคโนโลยีการซื้อขายโฆษณาดิจิทัล แบบอัตโนมัติ หรือ Programmatic Advertising นะคะ
ครับ ที่ช่วยให้ยิงโฆษณาได้แม่นยำขึ้น
ใช่ค่ะ ช่วยให้แบรนด์เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำขึ้นมาก จะเห็นว่ากลุ่มนี้มีทั้งบริษัทที่ขยายไปทั่วโลกอย่าง PDD หรือ Mercado Libre แล้วก็บริษัทที่เจาะตลาดเฉพาะทางมาก ๆ ตั้งแต่การเดินทาง อาหาร ไปจนถึงการสนับสนุนธุรกิจเล็ก ๆ หรือเทคโนโลยีโฆษณาที่ซับซ้อน ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วก็การทำธุรกิจในยุคดิจิทัลไปอย่างมากเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่านวัตกรรมไม่ได้อยู่แค่ในซิลิคอนวาลเลย์จริง ๆ แต่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็ในหลากหลายรูปแบบมาก ๆ ทีนี้มาดูอีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือกลุ่มสุขภาพและเทคโนโลยีชีวภาพ หรือ Biotech ครับ กลุ่มนี้ใน Nasdaq 100 มีใครเด่น ๆ บ้างครับ
ค่ะ กลุ่มสุขภาพแล้วก็เทคโนโลยีชีวภาพหรือ Biotech เนี่ย เป็นอีกเสาหลักหนึ่งของนวัตกรรมใน Nasdaq 100 เลยนะคะ มีบริษัทชั้นนำเยอะมากที่มุ่งเน้นการพัฒนายาแล้วก็การรักษาโรคที่ซับซ้อนค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงบริษัทยาและชีวเภสัชภัณฑ์ หรือ Biopharma ก็จะมีชื่อคุ้นหูอย่าง Amgen AMGN Gilead Science GILD ที่เด่นเรื่องยาต้านไวรัส ยามะเร็ง
ค่ะ กิลียาดนี่ดังมากช่วงโควิด
ใช่ครับ แล้วก็มี Biogen BIIB ที่เน้นพัฒนายารักษาโรคทางระบบประสาท Regeneron Pharmaceuticals REGN Vertex Pharmaceuticals VRTX ที่เน้นโรคหายาก และบริษัทยายักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง AstraZeneca AZN ก็อยู่ในนี้ด้วย
ใช่ค่ะ บริษัทเหล่านี้ลงทุนมหาศาลเลยนะคะ ในการวิจัยและพัฒนาหรือ R&D เพื่อคิดค้นการรักษาแบบใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยได้เลย นอกจากกลุ่มยาแล้วนะคะ ยังมีบริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยมากๆด้วยค่ะ
เช่น Intuitive Surgical ISRG เจ้าของหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด Da Vinci ที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่ค่ะ ที่ช่วยให้การผ่าตัดแม่นยำขึ้น แผลเล็ก ฟื้นตัวเร็ว
ครับ หรือ Dexcom ที่ทำอุปกรณ์ตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดแบบต่อเนื่อง หรือ CGM
ค่ะ อันนี้ช่วยผู้ป่วยเบาหวานได้เยอะมากเลยค่ะ ในการจัดการสุขภาพ
ที่น่าสนใจคือ IDEXX Laboratories อันนี้ทำเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์โดยเฉพาะเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นผู้นำด้านการวินิจฉัย แล้วก็ซอฟต์แวร์สำหรับสุขภาพสัตว์โดยเฉพาะเลย ตลาดสัตว์เลี้ยงนี่ก็เติบโตมากนะคะ
จริงครับ
แล้วก็มี GE Healthcare ที่แยกตัวออกมาจาก GE เดิมนะคะ เป็นผู้ผลิตเครื่องมือภาพทางการแพทย์รายใหญ่ พวกเครื่อง MRI CT scan อะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้ว
ถูกต้องค่ะ กลุ่มนี้สะท้อนความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การแพทย์มาก ๆ ทั้งการพัฒนายาใหม่ ๆ เทคโนโลยีการผ่าตัด การตรวจวินิจฉัยที่แม่นยำขึ้น รวมถึงการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็เป็นตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นกลุ่มที่ต้องใช้เวลาแล้วก็เงินลงทุนสูงนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็มีศักยภาพในการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูแล้ว Nasdaq 100 นี่มันหลากหลายกว่าที่ผมคิดไว้ตอนแรกเยอะมาก ๆ เลยนะครับ นอกจากพวกเทคโนโลยี ซอฟต์แวร์ เซมิคอนดักเตอร์ สุขภาพแล้วเนี่ย ยังมีบริษัทในกลุ่มธุรกิจอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้เห็นว่า ดัชนีนี้สะท้อนเศรษฐกิจสมัยใหม่จริง ๆ มันไม่ได้มีแค่บริษัทไฮเทคจ๋าๆ แต่รวมถึงผู้นำในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่อาจจะใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญ หรือเป็นตัวแทนของพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในยุคนี้ค่ะ
อย่างกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราคุ้นเคยกันดี ก็มีทั้งค้าปลีกรายใหญ่อย่าง Costco COST ที่เป็นรูปแบบ Warehouse Club ขายของยกแพ็คใหญ่ ๆ
ค่ะ
หรือ Ross Stores ROST ร้านค้าปลีกเสื้อผ้าลดราคา มีแบรนด์ระดับโลกอย่าง Starbucks SBUX ร้านกาแฟ
อืมค่ะ
หรือ Lululemon Athletica LULU แบรนด์เสื้อผ้าออกกำลังกายที่ดัง
ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มอาหารเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่ที่เราบริโภคกันประจำเลยนะคะ ทั้ง PepsiCo PEP Mondelez International MDLZ เจ้าของ Oreo คุกกี้ต่างๆ
ครับ
Kraft Heinz เจ้าของซอสมะเขือเทศ ซอสพริก Monster Beverage เครื่องดื่มชูกำลัง หรือแม้แต่ Coca-Cola Europacific Partners ซึ่งอันนี้เป็นผู้บรรจุขวด แล้วก็จัดจำหน่ายเครื่องดื่ม Coca-Cola รายใหญ่ในยุโรปแล้วก็เอเชียแปซิฟิกค่ะ
อ๋อ เป็น bottler รายใหญ่
ใช่ค่ะ
ข้ามมาดูฝั่งอุตสาหกรรมและบริการบ้าง กลุ่มนี้ดูเหมือนจะเป็นบริษัทที่สนับสนุนภาคธุรกิจอื่นๆอีกทีนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีบริษัทที่ทำเทคโนโลยีแล้วก็ผลิตภัณฑ์สำหรับภาคอุตสาหกรรมโดยตรง อย่าง Honeywell HON ที่ทำผลิตภัณฑ์หลากหลายมากตั้งแต่อุปกรณ์ควบคุมอัตโนมัติในโรงงาน ไปจนถึงชิ้นส่วนอากาศยานเลยค่ะ
ครับ
หรือ Paccar PCAR ผู้ผลิตรถบรรทุกรายใหญ่แบรนด์ Kenworth Peterbilt
อ๋อ รถบรรทุกหัวลากใหญ่
ใช่ค่ะ ด้านขนส่งก็มีบริษัทรถไฟอย่าง CSX CSX หรือบริษัทขนส่งทางถนน Old Dominion Freight Line ODFL ค่ะ
แล้วพวกบริการสนับสนุนธุรกิจล่ะครับ เช่นพวก HR หรืออะไรแบบนี้
กลุ่มนี้ก็สำคัญมากค่ะ มี Automatic Data Processing ADP แล้วก็ Paychex PAYX สองผู้นำด้านบริการ outsource การทำเงินเดือน แล้วก็ HR ให้กับบริษัทต่างๆ
ครับ ช่วยลดภาระบริษัทอื่น
ใช่ค่ะ มี Cintas CTAS ที่ให้บริการเช่าแล้วก็ดูแลชุดยูนิฟอร์ม อุปกรณ์ความปลอดภัยในโรงงาน มี Fastenal Fast ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์สำหรับงานซ่อมบำรุงงานก่อสร้าง ผ่านเครือข่ายสาขา แล้วก็มีตู้ขายอัตโนมัติด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีบริษัทที่ให้บริการเฉพาะทางมาก ๆ เลยค่ะ เช่น Linde LIN ผู้ผลิตและจำหน่ายก๊าซอุตสาหกรรมและการแพทย์รายใหญ่ระดับโลก Baker Hughes BKR ให้บริการเทคโนโลยีแล้วก็โซลูชันสำหรับอุตสาหกรรมพลังงาน CDW Corporation CDW เป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านโซลูชัน IT ครบวงจรสำหรับองค์กร
ครับ
Thomson Reuters TRI ให้บริการข้อมูล ข่าวสาร แล้วก็ซอฟต์แวร์สำหรับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง อย่างนักกฎหมาย นักบัญชี CoStar Group CSGP เป็นผู้นำด้านข้อมูลแล้วก็แพลตฟอร์ม วิเคราะห์สำหรับตลาดอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ และ O'Reilly Automotive ORLY ร้านค้าปลีกอะไหล่รถยนต์รายใหญ่ค่ะ
โห เยอะมากเลยครับ กลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภคก็มีอยู่ใน Nasdaq 100 ด้วยเหรอครับ อันนี้น่าแปลกใจนิดหน่อย
มีค่ะ อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากลุ่มอื่น แต่ก็มีผู้เล่นรายใหญ่ ๆ อยู่ค่ะ เช่น American Electric Power AEP Exelon EXC ซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้ารายใหญ่ หรือ Constellation Energy CEG ที่ช่วงหลังเน้นพลังงานสะอาดแล้วก็นิวเคลียร์มากขึ้น
ครับ
รวมถึง Xcel Energy XLE ที่ให้บริการไฟฟ้าแล้วก็ก๊าซในหลายรัฐ แล้วก็ยังมี Diamondback Energy FANG ซึ่งเป็นบริษัทสำรวจและผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ใกล้จะครบแล้วมั้งครับ มาถึงกลุ่มโทรคมนาคมและสื่อกันบ้าง
ค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ แล้วก็เป็นแหล่งความบันเทิงหลักของเราเลยนะคะ มีผู้ให้บริการเครือข่ายมือถืออย่าง T-Mobile US TMUS ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็เคเบิลทีวีรายใหญ่อย่าง Comcast CMCSA เจ้าของแบรนด์ Xfinity แล้วก็ Charter Communications CHTR เจ้าของแบรนด์ Spectrum ค่ะ
ครับ ส่วนด้านคอนเทนต์และความบันเทิง ก็แน่นอนมี Netflix NFLX ผู้นำด้านสตรีมมิ่งที่ทุกคนรู้จัก
ค่ะ
และ Warner Bros. Discovery WBD บริษัทสื่อและความบันเทิงครบวงจรที่เกิดจากการควบรวมกิจการครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ที่รวมเอา Warner Bros. กับ Discovery เข้าด้วยกัน
ครับผม สุดท้ายจริง ๆ แล้วครับ คือกลุ่มอื่น ๆ ที่อาจจะจัดหมวดหมู่ได้ยากหน่อย แต่ก็มีความสำคัญและก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มที่แสดงให้เห็นถึงนวัตกรรมที่หลากหลายจริง ๆ นะคะ มี Tesla TSLA ที่ไม่ได้มีแค่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียว แต่รุกไปทั้งเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานด้วย
ครับ เทสลานี่ทำหลายอย่างมาก
ค่ะ มี Marriott International เครือโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สายเกมเมอร์ก็น่าจะคุ้นเคยกับ Electronic Arts หรือ EA ผู้สร้างเกมดัง ๆ อย่าง FIFA The Sims
ค่ะ EA นี่เกมเยอะมาก
แล้วก็ Take-Two Interactive หรือ TTW เจ้าของเกมดังอย่าง Grand Theft Auto หรือ Red Dead Redemption
ใช่ค่ะ เกมในตำนานทั้งนั้น
ยังมีบริษัทที่น่าสนใจอีกอย่าง Axon Enterprise AXON ที่เดิมชื่อ Taser ใช่ไหมครับ ที่ทำปืนไฟฟ้า
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาทำมากกว่าปืนไฟฟ้าแล้วนะคะ มีทั้งอุปกรณ์แล้วก็ซอฟต์แวร์ครบวงจรสำหรับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย อย่างพวกกล้องติดตัว ระบบจัดการหลักฐานดิจิตอล
อ๋อ ครบวงจรเลย
ค่ะ แล้วก็มี Verisk VRSK ที่เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและความเสี่ยงสำหรับอุตสาหกรรมประกันภัยและการเงินโดยเฉพาะ และ Cognizant CTSH บริษัทที่ปรึกษาแล้วก็ให้บริการด้าน IT ขนาดใหญ่ที่ช่วยองค์กรต่างๆทำ Digital Transformation ค่ะ
ครับผม
พอเราไล่เรียงมาทั้งหมดนี้แล้วนะคะ จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยว่า Nasdaq 100 เนี่ยไม่ใช่แค่ดัชนีหุ้นเทคโนโลยีเพียวๆ
ครับ
แต่มันคือภาพสะท้อนของบริษัทที่เป็นผู้นำแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสมัยใหม่ในหลากหลายมิติมากๆ ตั้งแต่สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน พฤติกรรมผู้บริโภค โครงสร้างพื้นฐานที่เราอาจจะมองไม่เห็น บริการทางธุรกิจ ไปจนถึงนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกในด้านต่างๆ จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ การได้เห็นภาพรวมบริษัทใน Nasdaq 100 ผ่านการจัดกลุ่ม แล้วก็ฟังคำอธิบายแบบนี้นะครับจากข้อมูลของ Finnomena เนี่ยทำให้เข้าใจเลยว่าดัชนีนี้มีความหลากหลาย แล้วก็สะท้อนนวัตกรรมในหลาย ๆ ด้านจริง ๆ ไม่ใช่แค่ Big Tech หรือ Semiconductor อย่างที่ผมเข้าใจตอนแรกเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ดัชนีนี้จึงเป็นเหมือนตัวชี้วัดชีพจรของภาคส่วนที่ขับเคลื่อนการเติบโตและนวัตกรรมในเศรษฐกิจโลกยุคปัจจุบันเลยนะคะ บริษัทเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมของตัวเอง ใช้เทคโนโลยีเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความได้เปรียบ แล้วก็หลายแห่งก็ดำเนินธุรกิจในระดับโลก ซึ่งแสดงถึงอิทธิพลที่กว้างขวางจริง ๆ ค่ะ
ครับ หวังว่าการสำรวจข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้นะครับ จะช่วยให้ทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ยเห็นภาพรวมและความสำคัญของบริษัทที่มีอิทธิพลเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ดิฉันขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
เมื่อพิจารณาว่าบริษัทส่วนใหญ่ใน Nasdaq 100 เนี่ย พึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลอย่างมากเลย ตั้งแต่ชิปประมวลผล Cloud Computing ไปจนถึงซอฟต์แวร์และ AI แล้วเนี่ย คุณคิดว่านวัตกรรมระลอกต่อไปที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลก แล้วก็อาจจะเข้ามาอยู่ในดัชนีนี้ในอนาคตเนี่ย จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรคะ อาจจะเป็นบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน หรือ Sustainability Tech ที่มาช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม หรืออาจจะเป็นกลุ่มวัตถุสัตว์ขั้นสูง หรือ Advanced Materials ที่สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ ให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ หรือแม้แต่อุตสาหกรรมอวกาศ หรือ Space Industry ที่กำลังเติบโตอย่างน่าจับตามองมากๆ ตอนนี้ ลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูนะคะ น่าสนใจมากค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ให้เราได้คิดตามกันต่อ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ